สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เย้ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ และแล้วนะครับ เอกสารนะครับ เอกสารจดทะเบียนสมรสไทยกัมพูชานะครับเพื่อนๆแปดคู่นะครับ ก็มาถึงมือพี่นิกกี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการอ่ารับรองไปแล้วล่ะครับ รับรองในประเทศไทยแล้วครึ่งทางแล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ จดทะเบียนสมรสไทยกัมพูชา แปด คู่นะครับทำให้เสร็จพร้อมๆ กันเลยมันตกค้างมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็จะให้ดูนะครับเพื่อนๆดูสิเนี่ยแปดคู่นะครับเพื่อนๆโอ้โหแปดคู่เดี๋ยวเพื่อนๆดูสิแปดคู่อ่ะเยอะมากนะเนี่ยแปดคู่นะครับเพื่อนๆตืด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 นะครับเนี่ยแปดคู่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเพื่อนๆแปดคู่เนี่ยครับเพื่อนๆแปดคู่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 เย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 ่อ่ะนะครับเพื่อนๆนะแปดคู่นะเพื่อนๆนะแปดคู่นะครับแปดคู่แปดคู่ คิดดูสิ ขอบคุณทุกคนที่ไว้ใจพี่นิกกี้นะครับ ให้พี่นิกกี้เดินเอกสารให้นะครับ ไทยกัมพูชาแปดคู่ แล้วก็จะมีไทยกับพม่าอีกประมาณเร็วๆนี้ครับ เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์ก็ประมาณ ห้าหก คู่นะครับ โอเคเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ไทยลาวด้วยก็ดำเนินการอยู่นะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวพี่พี่นิกกี้จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย รีบติดต่อมานะ รีบติดต่อมา อืม รีบตัดสินใจนะครับรีบตัดสินใจ จะได้ไปถึงไหนต่อไหนครับสักทีหนึ่งอย่าคิดเยอะ นะเพื่อนๆ อย่าคิดเยอะนะ บ๊ายบาย